ฮัลโหลโอ้ยพี่มิกสวัสดีค่ะ อ่านหนังสือสอบ วิคนยังไม่นอนเยอะมากเลยอะโอ้ my god ไม่วันตี 2แล้วนะ ทำไมทุกคนถึงยังไม่นอนล่ะ สภาพไม่ไหวแล้ว มีใครอ่านหนังสือสอบอยู่ไหมคะ จะตุย เป้ โอ้ยกดเวฟไม่ได้ คือมันดึกแล้วไม่มีใครคุยด้วยเลย จะร้องไห้ ไม่ได้ไลฟ์นานมากนะ คือแบบไลฟ์แป๊บเดียวอะวันนั้นกดผิดแล้วอะ เฮ้ยดีมนักรักบี้ของเรา เป็นไงครับวิอาญาตึงตึง ตึงจัดตึงจัด ตึงจัดเลย เซียสู้ขอบคุณครับ ไม่อ่านละคืออะไรอ่ะไม่อ่านแล้วหรอ ได้หรอ จะป้าบ คุณเซียทำจมูกกับหมอไหนคะ เอ่อ ธีรทรคลินิกค่ะหมอกันค่ะ แต่ว่าฉันก็คุยกับแกได้เหมือนกัน หนึ่งกอคืออะไรแป๊บนะ ทำไมอ่ะงงอะไรอ่ะ มันก็มีทองคำตอบอยู่ด้านล่างไหม ไม่แต่ว่าก็คือไอเนี่ยที่มันขอเพิ่มสองอันไง อีที่ขอเปลี่ยนเป็น จากตอนแรกทำลายร่างกายเฉยๆปะใช่ปะนะแป๊บนึงนะ เออเป็นสาหัสแล้วก็อีกอันคือ ได้เพราะว่าฐานความผิดมันไม่ได้ทำให้จำเลยเสียเปรียบลงไง มันเป็นฐานความผิดเดิม เออมันเป็นฐาน ใช่ ครับ เขาไม่ถามหรอกมั้ง แต่ว่า เพราะว่ามันเป็นอยู่ขณะเอ้ยเพราะว่ามันขอตอนที่กำลัง พิจารณาความอยู่ไงไม่ได้แบบขอตอนแบบ ไม่ใช่เขาไม่ได้พูดว่าได้มีเหตุอันควรนี่ ก็มันก็ในโจทย์มันเขียนว่ามันเพิ่งพบหลักฐาน หลังแบบหลังจากที่มันประทับรับฟ้องไว้แล้วอะ เห็นปะมันเขียนในโจทย์ว่าแบบเพิ่งพบหลักฐานว่านายแดงเป็นผู้สนับสนุนจำเลย แล้วก็เพิ่งตรวจว่าตาทั้งสองข้างบอดไม่สามารถมองเห็นมันก็แล้วเหตุมันมาจากถูกทำร้ายร่างกาย เข้าใจปะนะ แล้วทำไมอ่ะ ก็อันนี้มันหลังไง ก็น่าจะใช่ปะแต่ว่าเขาไม่ได้พูดอะแต่ว่าเออก็ maybe น่าจะได้เอ้ยน่าจะเป็นเพราะเหตุนั้นแต่ว่าก็ที่เขา ไม่แต่มันไม่ได้เปลี่ยนฐานปะเพราะ ไม่นี่รู้สึกว่ามันยึดตามฐานความผิดป่ะเพราะฐานความผิดมันคือ เออทำร้ายร่างกายเฉยๆแต่ว่าไอ้ที่มันมากขึ้นก็มันก็เป็นเหตุที่เกิดมาจากไอ้ทำร้ายร่างกายอีกทีไงที่มันไอ้สาหัสอะไม่ใช่หรอ เออมัน สอบไม่แต่ว่าจำได้ป่ะตอนเราสอบอาญามันต้องประกอบเสมออะแบบหมายถึงว่า e 297ต้องบวก295ไหมนะ295หรือเปล่า บวก ไม่บวกได้ไงบวก ก็จำไม่ได้หรอมันมีข้อหนึ่งที่เราใช้แค่สองมาตรา ก็มันก็คือ297กับ295ป่ะ ทำไมอะสไลด์เขียนว่าอะไร สไลด์อันไหนอะ ไม่อันไหน อ้าว แล้วเขาพูดทำไมแล้วเขาพูดไม่เหมือนตรงไหน ไม่ฐานความผิดอ่ะเดียวกันแบบว่า ไอ้นี่อ่ะเรียกว่าอะไรเออมันคือฐานความผิดเดียวกัน ใช่ แกฉันรู้แล้วแกต้องโทรหาคนหนึ่ง ที่ชื่อว่าพับมาเนี่ยโทรให้เลย แป๊บหนึ่ง